สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนะครับกับพี่ถุงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยอันจะมา test ผลิตภัณฑ์นะครับ เจ้าตัว Beleza ให้ดูเลยว่าความเปลี่ยนแปลงในครั้งแรกเป็นยังไง อันนี้ภาพก่อนนะครับ แล้วก็ดูสดๆเลยแล้วก็เดี๋ยวอันให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะ นี่ ครับภาพก่อนทำเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเพิ่มความชุ่มชื้นและช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยนะครับยกกระชับยังไงอ่ะเรามาดูกันเลยเริ่มกันสดๆเลยนะครับ ลงนะครับเป็นตัวเซรั่มก่อน ซึ่งเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะครับต่างๆนะครับฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะครับ พร้อมกับช่วยลบเลือนริ้วรอยนะครับล่องลึกนะครับได้ดีมากๆ ที่สำคัญนะครับสามารถเป็นตัวทาใต้ตาได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อไปเซตนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจใช้ครีมเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่อยากซื้อเยอะๆนะครับ บริเวณใต้ตาเราก็ใช้นิ้วนางของเรานั่นเองนะครับ เก็บบริเวณถุงใต้ตา แล้วก็ริ้วรอยรอยตีนกาเข้าไปได้ด้วยนะครับนะอ่ะอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัว Rejuvenating Cream เป็นตัวนี้ที่สำคัญนะครับ เราบีบแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ ปั๊บนะครับทำให้ครีมของเราเนี่ย ไม่ปนเปื้อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทำหน้าที่นะครับ คล้ายๆกับโบท็อกซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากตึงกระชับที่ไหน คุณก็ทาไปบริเวณตรงนั้นได้เลย แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ บอกไว้เลยว่าเส้นริ้วรอยต่างๆนะครับ จะหายไปทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แล้วที่สำคัญ confirm ให้เลยนะครับว่า หน้าของเรานะครับ จากหน้าแห้งและหยาบกร้านเนี่ยนะครับ บอกไว้เลยว่าใช้ตัวนี้ไปแค่คืนเดียวนะครับ คุณตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยบอกไว้เลยว่าหน้าคุณจะนุ่มชุ่มเด้งทันทีอ่าหรือว่าหน้าฟูกระชับนั่นเองอ่ะเวลาที่ใช้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้นะครับทาขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าทาลง อย่าทาย้อนอย่าทาตามแนวขนนะครับ ให้ทาย้อนขนขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่า นี่เลย บริเวณตรงไหนนะครับ ที่เราต้องการยกกระชับนะครับ เราก็เก็บขึ้นได้เลยนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการมีเวลาหน่อยนะครับ เราก็นวดมันนิดนึง แต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็บำรุงปกติได้เลย ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้นะครับ นั่นคือเป็นตัว mist spray ของเรานั่นเอง ซึ่งตัว mist spray ของเราตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเราสามารถใช้หลังบำรุงก็ได้นะครับ และก่อนแต่งหน้าและหลังแต่งหน้าและระหว่างวันได้ เพราะว่าเจ้าตัว mist spray ตัวนี้เนี่ยช่วยปกป้องมลภาวะมลพิษต่างๆ ในอากาศ รวมแม้กระทั่งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แสงแดด และรังสี blue light จากโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับอ่าอ่ะขอซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าหน้าของเราระหว่างครึ่งนี้กับครึ่งนี้เป็นยังไง เรามาดูความแตกต่างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้างที่ไม่ได้ใช้เห็นไหมครับว่าหน้ายกกระชับและเบี้ยวไปเลยข้างหนึ่งนะครับอ่ะตรงๆครับตรงๆอ่าตรงนี้เห็นไหมครับหย่อนคล้อย ตรงนี้ตึงกระชับดูมีชีวิตชีวาขึ้นอ่ะพี่ถุงลองลืมตานิดนึงเห็นไหมครับหน้าเบี้ยวเลยพี่ถุงรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ข้างนี้นี่กระชับขึ้นเลยค่ะ
ใช่อ่ะเราดูจากในกล้อง
ส่วนตรงนี้มันยังเหี่ยวๆเออใช่
ใช่นี่คือโลกเบี้ยวเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือการใช้แค่เพียงครั้งแรกแล้วถ้าเราใช้ไปหนึ่งเดือนล่ะรับรองว่าหน้าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่สนใจครีมเซตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยอยู่ในต่างแดนเป็นสาวๆในต่างแดนเราสามารถกดคลิกนะครับสั่งซื้อได้เลยและสามารถสอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้เพราะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสนใจสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยสำหรับวันนี้อันกับพี่ถุงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ใช่